ครับสวัสดีครับนักศึกษาทุกคนนะครับรวมทั้งวิศวกรด้วยนะครับที่สนใจในวิชาการออกแบบโครงสร้างนะครับ ก็วันนี้เราจะกลับมาพบกับนะครับวิชา Reinforced Concrete Design นะครับโดยวิธีหน่วยแรงใช้งานนะฮะอันนี้ก็จะเป็นบทที่ สี่ ตอนที่ สอง นะครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของตัวอย่างในการออกแบบคานเพื่อรับแรงเฉือนนะครับโดยวิธีหน่วยแรงใช้งานนะครับ ก็เราได้พูดถึงหลักการออกแบบคานแล้วก็หลักการออกแบบการเสริมเหล็กรับแรงเฉือนไปแล้วนะครับวันนี้เราจะมาดูตัวอย่างกันนะครับก็ผมยกตัวอย่างเนี่ยเป็นคานช่วงเดียวนะฮะยาว หก เมตรนะครับ แล้วก็รับน้ำหนักกระทำนะฮะซึ่งเป็นน้ำหนัก uniform load เก้าพัน กิโลกรัมต่อเมตรเป็นน้ำหนักใช้งานนะครับแล้วก็ให้คานเนี่ยหน้าตัด ยี่สิบห้า แล้วก็มีความลึกรวม หกสิบ เซนนะครับแล้วก็มีความลึกประสิทธิผล ห้าสิบห้า เซนติเมตรนะครับ คานตัวนี้เสริมเหล็กบน สอง ดี บี ยี่สิบ แล้วก็เหล็กล่าง สี่ ดี บี ยี่สิบ แล้วก็เราใช้คอนกรีตกำลังอัด เอฟ ซี Prime สองร้อยสิบ เค เอส ซี เหล็กเสริมตามยาวก็เป็นเหล็กข้ออ้อย เอฟ วาย เท่ากับ สามพัน แล้วก็เหล็กปลอกก็เป็น เอฟ วาย เท่ากับ สามพัน เช่นเดียวกันนะครับ เอาละนะฮะเรามาลองดูขั้นตอนนะครับก็เริ่มต้นตั้งแต่ขั้นที่หนึ่งเลยก็คำนวณแรงเฉือนนะครับผมจะคำนวณแรงเฉือนที่ตรง ปลายคานนะฮะที่ตรงจุดศูนย์กลางของเสา นะครับก็เนื่องจากว่าเสาเนี่ยมันมี span นะฮะที่วัดจาก center to center เนี่ยนะครับ ระยะทางเนี่ยเท่ากับ หก เมตรนะครับอันนี้ก็คือ หก เมตร อันนี้คือตามที่โจทย์เขา กำหนดมานะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะเขียน shear force diagram นะครับเป็นรูปนี้นะฮะนี่คือค่า shear force diagram นะครับ โอเคนะครับซึ่ง กราฟแรงเฉือนเนี่ยนะครับก็ที่ตำแหน่งนี้ก็คือที่ตรง center ของเสาเนี่ย V ก็เท่ากับ ดับเบิลยู แอล ส่วนสอง ก็แทนค่าลงไปนะครับ W โจทย์ให้มา เก้าพัน นะฮะ L ก็ หก หารด้วย สอง ก็ สองหมื่นเจ็ดพัน กิโลกรัม แต่ว่าตำแหน่งที่เราจะใช้ในการออกแบบนะฮะก็คือเป็นตำแหน่งหน้าตัดวิกฤตแรงเฉือนที่หน้าตัดดังกล่าวเนี่ย ก็คือเป็นตำแหน่งที่เราวัดออกมานะครับจากขอบเสาเป็นระยะทางเท่ากับ effective depth ก็คือตำแหน่งนี้ ก็คือวัดออกมานะฮะระยะ D ที่เท่ากับ ศูนย์จุดห้าห้า เมตรหรือ ห้าสิบห้า เซน นะครับเพราะฉะนั้นการหาค่าแรงเฉือนที่ตรงตำแหน่งนี้เนี่ยนะฮะ V ตำแหน่งนี้ก็ใช้สูตรนี้ นะครับไปทบทวนดูในตอนที่แล้วนะครับก็ เก้าพัน W L หารสอง นี่คือที่ center แล้วก็ลบด้วยนะครับขนาดเสาหารสอง นะฮะโจทย์บอกว่าเสาเนี่ยมี dimension จุดสองห้า เมตร เพราะฉะนั้นเราก็ถอยค่าแรงเฉือนลงมานะครับมาอยู่ที่ตำแหน่งเสาคือจุดสองห้าหารสอง แล้วก็ลบจุดห้าห้าเพื่อจะกลายมาเป็นแรงเฉือนที่ตำแหน่งนะฮะความลึกประสิทธิผล นะครับที่วัดจากขอบเสาออกมานะครับเพราะฉะนั้นจะได้ สองศูนย์เก้าสองห้า กิโลกรัม นะครับ จากนั้นเราก็มาเช็คดูว่าแล้วแรงเฉือนที่คอนกรีตรับได้นี่เท่าไหร่ ตามสูตร วี ซี เท่ากับจุดสองเก้า root เอฟ ซี prime บี ดี แทนค่าลงไป นะครับจุดสองเก้า เอฟ สี่ prime สองร้อยสิบ บี ยี่สิบห้า ดี ห้าสิบห้า แสดงว่าคานตัวนี้นะฮะคอนกรีตเนี่ยรับแรงเฉือนได้ ห้าเจ็ดเจ็ดแปด กิโลกรัม นะครับเมื่อเรามาลองมาเปรียบเทียบดูนะฮะว่าแรงเฉือนที่เกิดขึ้นก็คือ สองศูนย์เก้าสองห้า มันมีค่าเกินกว่ากำลังรับแรงเฉือนของคาน เพราะฉะนั้นอันนี้แปลว่าเราต้องการนะฮะเหล็กปลอกหรือว่า stirrup นั่นเอง นะครับอันนี้ก็คือเป็นที่มาเพราะว่าเฉพาะคอนกรีตอย่างเดียวเนี่ยมันมันมันมีกำลังไม่เพียงพอที่จะรองรับ แรงเฉือนที่มากระทำนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่สองนะครับอันนี้เป็นเรื่องของการเช็คหรือว่าการตรวจสอบหน้าตัดว่าหน้าตัดเราเนี่ยมันมีขนาดเพียงพอไหมนะครับ เกณฑ์ที่ใช้ในการตรวจสอบก็คือ หนึ่งจุดสามสอง root เอฟ ซี prime บี ดี แทนค่าตัวแปรที่เกี่ยวข้องลงไปก็ สองหกสามศูนย์สอง กิโลกรัมนะครับ วี เอส ก็คือส่วนต่างที่จะให้เหล็กปลอกรับเนี่ยซึ่งคำนวณจากแรงเฉือนที่กระทำลบแรงเฉือนที่คอนกรีตจะรับได้ ก็คือ สองศูนย์เก้าสองห้า ลบด้วย วี ซี ก็ออกมา หนึ่งห้าหนึ่งสี่เจ็ด ก็จะเห็นว่ามันมีค่าไม่เกิน สองหกสามศูนย์สอง แสดงว่าหน้าตัดนี้ขนาดหน้าตัดมี ขนาดที่เรียกว่าโอเคนะครับ จากนั้นเรามาคำนวณในเรื่องของว่าหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับระยะเรียงสูงสุดที่จะยอมรับได้ในคานตัวนี้เราก็เทียบกับเกณฑ์ตัวนี้ฮะจุดเจ็ดเก้าห้า root เอฟ ซี prime บี ดี นะครับแทนค่าลงไปก็ หนึ่งห้าแปดสี่หนึ่ง กิโลกรัม เจ้า วี เอส นะฮะเท่ากับ V ลบ วี ซี เนี่ย วี เอส ที่เราคำนวณไว้เนี่ยก็คือ หนึ่งห้าหนึ่งสี่เจ็ด ก็จะเห็นว่ามันไม่เกิน หนึ่งห้าแปดสี่หนึ่ง เพราะฉะนั้นนะครับ stirrup เนี่ยก็จะมีระยะเรียงนะฮะต้องไม่เกินค่าสูงสุดก็คือ จุดห้า เท่าของ effective depth ก็คือ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เซน เพราะว่า depth นี้เท่ากับ ห้าสิบห้า เซนนะครับ แล้วก็ไม่เกิน หกสิบ เซน แล้วก็ระยะเรียงที่คำนวณตามสูตร นะครับก็คือ เอ วี เอฟ วี ดี ส่วนด้วย V ลบ วี ซี นะครับเราจะใช้เหล็ก stirrup เนี่ยเป็นเหล็ก ดี บี สิบสอง นะครับลักษณะของมันก็คือเป็นเหล็กสองขางั้นถ้าสองขาเนี่ย เอ วี ก็เท่ากับ สองจุดสองหก ตารางเซน ก็แทนค่าลงไป เอ วี คูณ เอฟ วี ก็คือ allowable stress นะฮะของเหล็กปลอกก็ หนึ่งพันห้าร้อย depth ห้าสิบห้า หารด้วย V ลบ วี ซี หนึ่งห้าหนึ่งสี่เจ็ด เราจะได้ สิบสองจุดสาม เซน แล้วก็นะฮะปรับให้มันเป็นตัวเลขที่มัน practical หน่อยก็จะกลายเป็น ดี บี สิบสอง at สิบ at จุดหนึ่ง เมตรนะครับ จากนั้นเราจะดูว่านะครับถ้าเราจะใช้ ดี บี สิบสอง at หนึ่ง เมตร ตลอดความยาวคานก็ย่อมได้เหมือนกันแต่ว่ามันก็จะเป็นการไม่ประหยัดดังนั้นเราก็จะมาดูว่านะครับในขั้นที่สามก็คือหาตำแหน่งที่เราจะสามารถที่จะปรับระยะเรียงนะครับไปเป็น ดี บี สิบสอง at ยี่สิบ ก็คือเพิ่มระยะเรียงไป นะครับเพราะฉะนั้นนะครับในวิธีการคำนวณเนี่ยเราก็เริ่มต้นจากการคำนวณว่าเจ้า ดี บี สิบสอง at ยี่สิบ เนี่ยถ้าเราเสริมเหล็กปลอกนะฮะด้วย spacing ยี่สิบ เซนมันจะมีค่ากำลังรับแรงเฉือนเท่าไหร่นั้น วี เอส ก็คือแทนค่ากลับลงไป เอ วี สองจุดสองหก เอฟ วี หนึ่งพันห้าร้อย ดี ห้าสิบห้า เอส ยี่สิบ ก็ เก้าสามสองสาม กิโลกรัม เพราะฉะนั้นกำลังรับแรงเฉือนที่เหล็กปลอก ดี บี สิบสอง at ยี่สิบ จะรับได้ก็เอา วี เอส บวกกับ วี ซี ก็เป็น หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง กิโลกรัม จากนั้นเราก็ลงจุดว่า หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง กิโลกรัมเนี่ยนะครับมันอยู่ตรงจุดไหน หรือว่ามันอยู่ตรงพิกัดไหนในคานตัวนี้ นะครับเพื่อที่จะเป็นตำแหน่งที่เราสามารถจะวางเหล็กปลอก ดี บี สิบสอง at ยี่สิบ ได้ ฉะนั้นนะครับเราก็ใช้สมการนะฮะอันนี้คือสมการนะฮะ ในการหา ตำแหน่ง นะครับที่ เราสามารถนะครับใช้ stirrup เป็น ดี บี สิบสอง at ยี่สิบ สมการนี้ก็คือเทียบนะฮะกำลังรับแรงเฉือนก็คือ หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง เท่ากับนะฮะ ค่าแรงเฉือนที่แสดงจากกราฟรูปนี้ นะฮะจะเห็นว่ามันมีกราฟแรงเฉือนอยู่นะครับจุดตัดนั่นเอง นะครับจุดตัดระหว่าง สมการ แรงเฉือนก็คือสมการ สองเจ็ดศูนย์ศูนย์ ลบ เก้าพัน เอ็กซ์ เพราะเราต้องการหาตำแหน่ง x นะครับตำแหน่ง x ก็คือตำแหน่งที่เราวัดออกมาจากจาก center ของตัวเสา นะครับแล้วก็ค่าแรงเฉือนเนี่ยก็จะลดลงไปจากที่จุดศูนย์กลางเสาคือ สองหมื่นเจ็ดพัน ลบด้วย เก้าพัน เอ็กซ์ ตาม load ที่เกิดขึ้น แล้วก็จับมันเท่ากับ หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง เราก็จะแก้สมการนี้นะฮะเป็นสมการที่แก้ไม่ยากนัก x เท่ากับ หนึ่งจุดสามสอง เมตรจาก center ของเสา นะครับก็คือ หนึ่งจุดสามสอง เมตรดังในภาพนี้นะฮะวัดออกมาจาก center ของเสาเพราะฉะนั้นในบริเวณตรงนี้เนี่ยเราก็จะเสริมเหล็กปลอก อาร์ บี เก้า at สิบ นะฮะถัดจากนี้ไปก็จะสามารถเสริมเหล็กปลอก อาร์ บี เก้า at ยี่สิบ ได้ละงั้นอันนี้ก็คือเป็นวิธีการที่จะระบุตำแหน่งที่เราสามารถใช้เหล็กปลอกตามนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นรายละเอียดการเสริมเหล็กนะครับก็เราบอกว่าระยะ หนึ่งจุดสามสอง เมตรเนี่ยเราวัดจาก center นะครับที่จะเป็นตำแหน่งที่เราจะสามารถที่จะเสริมได้นะครับแล้วเราก็หักออกไปเนื่องจากว่าเสาเนี่ยมันมีขนาด ยี่สิบห้า เซนฉะนั้นครึ่งหนึ่งก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า เมตรเราก็เอา หนึ่งจุดสามสอง ลบ จุดหนึ่งสองห้า ก็จะเป็น หนึ่งจุดหนึ่งเก้าห้า นะครับระยะที่ต้องการจริงๆก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งเก้าห้า เราก็ปัดนะฮะให้เป็นเลขลงตัวก็กลายเป็น หนึ่งจุดสองศูนย์ นะครับก็เป็นบริเวณที่เราใช้เหล็กปลอกนะครับ ดี บี สิบสอง at สิบ ส่วนในบริเวณตรงกลางแรงเฉือนน้อยลงนะครับก็ใช้ ดี บี สิบสอง at ยี่สิบ เราก็จะได้รายละเอียดของการเสริมเหล็กปลอกรับแรงเฉือนตามรูปนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการหานะฮะตำแหน่งที่ต้องการเสริมเหล็กปลอกนะครับตามตัวอย่างนี้นะครับในเรื่องของการออกแบบนะฮะเหล็กปลอกรับแรงเฉือนก็ถือว่าจบลงโดยสมบูรณ์แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในตอนหน้าจะเป็นเรื่องของหลักการออกแบบการรับแรงบิดนะครับในคานนะครับก็พบกันใหม่นะครับขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ